มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หก ราศีสุดปัง หมอบอยเคลียร์ชัดเผย ดวงเศรษฐีใหม่ นักพยากรณ์ชื่อดังเปิดเผยถึงดวงชะตา หก ราศีที่กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความปังซ้อนปังนะคะ โดยระบุว่าเป็นดวงโง่เฮงเศรษฐีใหม่ ที่ชีวิตจะพลิกฟื้น และประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นค่ะ โดยราศีที่โชคดีประกอบไปด้วยราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีมีน และก็ราศีเมษค่ะ หมอบอยเผยว่า หก ราศีนี้แม้ภายนอก จะดูเหมือนเป็นคนที่หยิ่งหรือมีมาดเยอะ แต่ว่าตัวจริงเป็นคนที่ขี้ลืมโก๊ะโก๊ะขี้สงสาร และชอบช่วยเหลือคน แบบปิดทองหลังพระ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรค และความตกต่ำที่สุดในชีวิตมาแล้ว แต่ไม่เคยย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก สำหรับสิ่งที่ชาวหกราศีต้องทำใจก็คือเรื่องของคนปลอมๆหรือพวกนกสองหัวนะคะ ที่ชอบเข้ามาหาผลประโยชน์ในช่วงที่ชีวิตรุ่งเรือง และหายตัวไปเมื่อตกต่ำ แต่หมอบอยแนะนำให้ช่างหัวมัน และถือเป็นบทเรียนจากการมีทาสกรรมที่คนเหล่านั้นต้องกลับมาชดใช้ในชาติหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามหมอบอยคอนเฟิร์มว่าสิ่งดีๆที่เคยทุ่มเทลงไปก่อนหน้านี้กำลังจะกลับมาตอบแทนในรูปแบบที่ทำให้ยิ้มได้โดยเฉพาะเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ได้แก่ของที่หายทุกอย่างจะได้คืน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตสบายขึ้น มีเกณฑ์ได้บ้านเพิ่มรถเพิ่ม ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ เป็นดวงโง่เฮงเศรษฐีใหม่ ที่ชีวิตจะก้าวหน้าและสมหวังอย่างเต็มที่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ